ห้า สิ่งนี้ที่อาจทำให้พัฒนาการของลูกช้าได้มีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง ห้า สิ่งนี้ที่อาจจะทำให้พัฒนาการของลูกเนี่ยช้าได้ ซึ่งมีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยง อันดับแรกนะคะ หรือว่าสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของหน้าจอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอทีวีนะคะ จะเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้พัฒนาการของลูกเนี่ยช้าได้ ไม่ว่าเรื่องของด้านภาษาหรือเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ เพราะการที่ลูกดูหน้าจอเนี่ยเขาก็จะนิ่ง นะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับใครดูแต่หน้าจอ ก็อาจจะส่งผลทำให้ ลูกมีการพูดที่ล่าช้าได้ พูดออกมาก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้สื่อสารไม่เข้าใจนะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อ มัดเล็กมัดใหญ่ก็ช้าด้วย เพราะลูกมีแต่นั่งนิ่งๆนะคะ มองมัวแต่มองหน้าจอต่างๆ แล้วก็แสงพวกสีฟ้านะคะ จากหน้าจอนะ เช่นหน้าจอมือถือเนี่ยมีผลกับสายตาของลูกด้วย เพราะฉะนั้นดีที่สุดไม่ควรที่จะให้เด็กอายุน้อยกว่า สาม ปีดูหน้าจอต่างๆนะคะ สิ่งที่สองค่ะที่อาจจะทำให้พัฒนาการลูกช้าได้ก็คือ ห้ามลูกทำนั่น ห้ามลูกทำนี่ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็อย่า เดี๋ยวก็ห้ามนะคะ หากคุณแม่หรือคุณพ่อห้ามมากจนเกินไป ก็จะเป็นการปิดกั้นพัฒนาการของลูก ทำให้ลูกไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เขาจะทำอะไรที่ตามวัยก็ไม่ได้ เช่นมือนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็ก หยิบของเข้าปากก็ไม่ได้ โดนดุ โดนด่านะคะ กินข้าวเลอะเทอะก็ไม่ได้ ห้ามเสียงดัง ห้าม ก่อกวนคนอื่นห้าม ซึ่งเป็นการซุกซนตามวัยของเด็ก หากคุณแม่พูดคำว่าห้ามหรืออย่าจนเกินไป โอกาสที่คุณแม่จะไปบล็อกหรือปิดกั้นพัฒนาการของลูกเนี่ยมีได้สูงมาก อาจส่งผลทำให้พัฒนาการของลูกเนี่ยล่าช้าได้นะคะ ข้อที่สามค่ะคือคุณแม่ที่ทำคอกกั้นไม่ให้ลูกคลาน หรือทำคอกกั้นไม่ให้ลูกเดินไปในที่ไกลๆ บางคนอยากแค่ดูนะคะ ไม่อยากแค่ตาม กำลังคลานเนี่ย ทำคอกกั้นไว้ไม่ให้คลานไปรอบบ้าน หรือเด็กกำลังหัดเดินนะ คอกกั้นให้เดินแค่เป็นวงกลมในคอกนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการปิดกั้นพัฒนาการของลูกอย่างมากๆเลย ทำให้เขาไม่เห็นสิ่งแวดล้อมนะ ทำให้พัฒนาการกล้ามเนื้อก็ไม่เจริญเติบโตดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือคนเลี้ยงเนี่ยก็ควรจะปล่อยนะคะ ให้เขาเดินไปในที่ต่างๆบ้างเพียงแต่ว่าให้เราดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้รถหัดเดินค่ะคุณแม่ รถที่เอาลูกหย่อนลงไปนะคะ แล้วก็มีล้อกลมๆนะให้ลูกไถลไปเพื่อเด็กคุณแม่บางคนคิดว่าการใช้ตัวนี้จะทำช่วยให้เด็กเนี่ยเดินเร็วขึ้น ใช้แค่ปลายเท้าเขย่งตวัดไป รถก็ไถลไป นะคะ ซึ่งเป็นการฝึกการเดินที่ไม่ถูกต้อง เพราะการฝึกการเดินของเด็กจริงๆนะคะ คือต้องเดินเต็มฝ่าเท้า ให้เราจูงนะคะ เด็กพาเดินนะ อันนี้จะช่วยได้นะคะ การใช้รถหัดเดินแบบนี้ เน้นนะคะว่าแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำค่ะ ทำให้พัฒนาการเรื่องของการเดินล่าช้าได้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ก็คือเรื่องของการใส่ถุงมือโดยที่ไม่จำเป็น อ่ะ ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเกิดเนี่ย อ่ะ อันนี้อาจจะใส่เพราะเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น หรือว่าในช่วงหน้าหนาว ในช่วงนอนในห้องแอร์นะ อันนี้อาจจะใส่ได้ แต่ถ้าจะใส่โดยที่แบบว่าป้องกันเด็กอมมือ ป้องกันเด็กหยิบของเข้าปาก ป้องกันเล็บยาวข่วนหน้านะคะ อันนี้ไม่แนะนำค่ะคุณแม่ ถ้าเล็บยาวก็ควรจะตัดเล็บ อ่ะ หยิบของเข้าปาก นี่พัฒนาการเขาอยู่แล้ว แล้วก็หยิบออกนะคะ คุณแม่ดูแลเรื่องความสะอาดของมือช่วยนะคะ ก็ พยายามหาทางแก้ไขไม่ใช่จะใส่ถุงมือปิดกั้นนะ จะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กเขาเนี่ยเจริญไม่เต็มที่ เด็กในช่วงแรกเกิดนะคะ ใส่ถุงมือก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเกิดแค่นั้นพอนะคะ นอกนั้นก็ให้เขาใช้กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยให้เต็มที่ เพราะฉะนั้น ห้า สิ่งนี้ ที่อาจจะทำให้พัฒนาการของลูกเนี่ยล่าช้าได้ คุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ หากไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าพูดคำว่าห้ามคำว่าอย่ามากจนเกินไป ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่คลอดลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ คุณแม่ดูแลครรภ์และคุณแม่ดูแลลูก ซึ่งทั้งสองคอร์สโค้ชจะสอนความรู้ในกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชให้ถามปัญหาอาการที่สงสัยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในคอร์ส หากคุณแม่มือใหม่ท่านไหนสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สตั้งครรภ์หรือคอร์สคลอดลูกแล้ว สอบถามรายละเอียด สอบถาม ราคาหรือ สนใจเข้าคอร์ส inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ